สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปนะคะ เรื่องการเงิน การงาน ความรักนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาลุ้นกันนะคะ สำหรับ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ วันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูรายละเอียดในการแบ่งวันที่นะคะ คลิกดูได้รายละเอียดใต้ชื่อคลิปนะคะ พลังงานใบแรกของชาวมีนนะ uncertainty นะคะ ความรู้สึกไม่แน่นอน ความรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ความรู้สึกเหมือนกับกลัวอะไรบางอย่าง กลัวการเปลี่ยนแปลงที่มันไม่ค่อยดีเข้ามานะคะ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาทำให้ชาวมีนรู้สึกว่าคิดมาก รู้สึกไม่ปลอดภัยไม่มั่นคงหรือเปล่านะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องงานหรือเปล่านะ กลัวว่าอยู่ดีบริษัทอาจจะยุบหรือเปล่า อาจจะต้องตกงานแบบกระทันหันมากๆหรือเปล่านะคะ หรืออยู่ในระหว่าง บริษัทปรับโครงสร้างอะไรบางอย่าง หรืออยู่ระหว่างการ ผ่านโปรนะคะ อารมณ์แบบนี้มีความไม่แน่นอนนะคะ หรือเป็นลักษณะของธุรกิจที่คุณทำอยู่ตอนนี้รายได้เริ่มไม่แน่นอนเข้ามานะคะ ทำให้คุณเริ่ม กังวลแล้วนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะกับพลังงานของไพ่ Oracle ใบที่สองนะคะ Longing อืม เหมือนกับมันมีการยืดเวลานะคะ หรือใครที่กำลังจะหมดสัญญาได้ต่อสัญญาบริษัทที่คุณอาจจะคิดว่าอาจจะต้องปรับโครงสร้างนะคะ คุณยังได้อยู่ตรงนั้นนะคะ Longing ระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้นนะคะ หรือเป็นลักษณะของกลับมาใช้เวลาในการที่จะ สร้างรายได้ สร้างความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ว่าในที่สุดกลับมาประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานานขึ้นนะคะ พลังงานของ Thinker ชาวมีนในเดือนนี้ดูเหมือนกับ มันมีความคิดอะไรมากมายไหลเข้ามาสู่สมองนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องความหวาดกลัววิตกกังวล แต่มันเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหา การคิดค้นอะไรใหม่ๆ การหาทางออกนะคะ หรือแม้แต่การเอาตัวรอดที่มันขึ้นมานะ แต่ว่าพลังงานของคุณเป็นนักคิดที่เก่งอยู่แล้วนะคะ คุณกำลังเปิดรับสิ่งใหม่ๆ อะไรบางอย่างเข้ามานะคะ เพื่อทำให้คุณมีทางเลือกทางออกที่มันหลากหลายมากขึ้นนะคะ หรือกล้ายอมรับวิธีการใหม่ๆ ฟังคำพูดของคนที่มีไอเดียดีๆมากขึ้นนะคะ ทำให้ในการคิดครั้งนี้มันแตกต่างจากความคิดครั้งอื่น แล้วมันจะมีตัวเลือกที่หลากหลายเข้ามาให้กับคุณนะคะ ชาวมีน เดี๋ยวมาดูเรื่องราวของชาวมีนจากไพ่ทาโร่กันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง มีไพ่สามดาบนะคะ ดูเครียดมาก <laughs> หรือมีปัญปัญหาความขัดแย้งอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่านะ หนึ่งเหรียญค่ะ หรือบางคนเครียดเรื่องเงินนะคะ มีคนจะมาแย่งโอกาสทองหรือเงินทองก้อนใหญ่นะคะ หรือแย่งงานคุณไปหรือเปล่านะคะ ทำให้สูญเสียรายได้ก้อนใหญ่ มีไพ่ Temperance ขึ้นมานะ พลังงานการเปลี่ยนแปลง สี่ไม้เท้าค่ะ ราชินีเหรียญค่ะ ว้าว Wheel of Fortune ค่ะ มีไพ่หกดาบนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ โอ้ พลังงานของชาวมีนนะคะ คุณเป็นอะไรที่เดือนนี้คุณไม่ได้เก่งอย่างเดียวนะ คุณมากับดวงด้วยนะ เก่งบวกเฮงเลยนะ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วนะคะ อยู่ภายใต้หนึ่งเหรียญด้วยนะคะ แสดงว่าปัญหาที่คุณเครียดที่คุณคิดมากอยู่นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ กำลังจะมีตัวแปรอะไรบางอย่าง หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ที่เข้ามาช่วย ที่เข้ามาช่วยนะคะ ให้โอกาสอะไรบางอย่างนะคะ กับชาวมีนมากขึ้นก็ได้นะคะ ชาวมีนเอ่ออาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง หรือบางคนมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างในการทำงานนะคะ อาจจะยังอยู่ในองค์กรเดิม หรือองค์กรในเครือข่ายเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนตำแหน่งใหม่หรืออะไรบางอย่างขึ้นมาก็ได้นะคะ เอ่อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่คุณได้ราชินีเหรียญนะคะ อาจจะได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ ไม่น้อยกว่าเดิม หรือได้ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ ใครที่ทำธุรกิจอยู่นะ มันเจอช่องทางความฟุกฟุกปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ที่ทำให้ รายได้ก้อนใหญ่ลูกค้ารายใหญ่ที่คุณกลัวว่าจะถูกแย่งนะคะ มันวนกลับมาเข้าทางของคุณนะคะ สามีนะคะ ได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามา หรือเป็นลูกค้าต่างชาติ หรือเป็นงานธุรกิจออนไลน์ที่มันสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับคุณมากขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้นะคะ บางคนมีโอกาสนะคะ ในการใช้วิกฤตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในการปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรใหม่ๆนะคะ เช่นรูปแบบในการเปิดบริการ รูปแบบในการปรับเปลี่ยนทำโปรโมชั่นนะคะ ให้มันน่าสนใจนะคะ อาจจะได้ลูกค้าที่เดินทางนะคะ มาเพื่อซื้อสินค้าบริการของคุณมากขึ้นนะคะ หรือเป็นลักษณะของร้านค้าร้านอาหารของคุณมีพวกไรเดอร์นะคะ พวกอะไรเดี๋ยวนี้มันเป็น ฟู้ดแพนด้าหรือเป็นอะไรนะคะ เข้ามา สั่งอาหารกันมากขึ้นนะคะ อารมณ์แบบนี้นะ อืม โดยรวมๆแล้วอาจารย์ว่าชาวมีนนะคะ คุณเป็นนักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมากๆนะคะ สุดท้ายเนี่ยนั่งความก้าวหน้าในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจของคุณเนี่ยคุณพลิกกลับมาฟื้นคืนได้นะคะ หรือบางคนเหมือนกับรายได้ที่มันเข้ามาที่อาจจะถูกแย่งลูกค้าไปหรืออะไรตรงนี้นะคะ มันกลับเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีเงินเก็บในกระเป๋ามากขึ้นนะคะ ไม่น้อยไปกว่าเดิมแล้วนะคะสำหรับรายได้ในช่วงเวลานี้ของชาวมีนนะคะ อารมณ์แบบนี้ อืม เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะ ว่าจะเป็นยังไง หรือบางคนอาจจะทำอะไรได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของราชินีเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ มีไพ่ของสามไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ Justice นะคะ สามเหรียญค่ะ ขออภัยเสียงน่าจะเข้า Devil ค่ะ มีไพ่ของ Hierophant นะคะ สองดาบค่ะ แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ ว้าว เป็นไพ่ของ The World ค่ะ พลังงานขึ้นมา โอเคเลยนะคะ สำหรับชาวมีนเองนะ อาจารย์ว่าสิ่งที่คุณเฝ้าวางแผนอะไรบางอย่างมานะคะ แล้วมันถูกทำให้ปั่นป่วนนะคะ เสียแผนเสียอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเหมือนกับเป็นคู่แข่งนะคะ เป็นคนที่ไม่หวังดีนะคะ Devil นะคะ เจ้าปีศาจร้ายเจ้าเดมอนที่อยากจะทำให้เอ่อเรื่องงานเรื่องธุรกิจของคุณได้รับผลกระทบนะคะ คุณจะกลับมาได้นะคะ ชาวมีนนะคะ ได้รับความยุติธรรมด้วย ใครที่มีคดีความอยู่คุณจะชนะคดีนะคะ Justice ขึ้นมาแล้วนะคะ หรือคดีฟ้องร้องอะไรบางอย่างที่หลักฐานมันไม่แน่น หลักฐานมันไม่เพียงพอนะคะ จนอาจจะเหมือนกับหลักฐานอ่อนเกินไป สองดาบนะคะ ศาลอาจจะเหมือนกับไม่ตัดสินใจได้หรือหลักฐานมันฟังไม่ขึ้นนะคะ คุณจะสามารถหาหลักฐานให้มากขึ้นนะคะ แปดไม้เท้ามายืนยันถึงความหนักแน่นในความบริสุทธิ์ของคุณได้นะคะ สุดท้ายฉันว่าชื่อเสียงของคุณนะคะ จะพ้นมลทินนะ ใครที่เจอคดีความถูกหลอกให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรบางอย่างนะคะ รวมถึงอาจจะได้เงินค่าชดเชยด้วยนะคะ เพราะว่า Justice มาพร้อมกับสามเหรียญนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องราวของความรักอยู่นะคะ อาจจะฟ้องร้องคนที่เข้ามาเป็นมือที่สามด้วยนะ เพราะสามดาบขึ้นมาตั้งแต่แรกนะคะ แล้วมีโอกาสชนะคดีได้เงินชดเชยเข้ามาเช่นกันนะคะ ได้รับการขอโทษนะคะ มีไม่เสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ แต่มีนนะคะจะรู้สึกว่าในช่วงเวลาของเมษายนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากลุยต่ออยากไปข้างหน้านะคะ อยากเดินต่อไปนะ มันไม่มีเวลาให้คุณถอยแล้วนะคะ อาจจะเหมือนกับคุณกำลังตัดสินใจที่จะเสี่ยงกับเรื่องการตัดสินใจในการลงทุนหรือทำอะไรบางอย่างของคุณด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าสามเหรียญเนี่ยมันหมายถึงการลงทุน แปดไม้เท้ามันหมายถึงการพัฒนางานให้มันคืบหน้าให้มันก้าวหน้าหรือการขยับขยายสาขาอะไรบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะยอมเสี่ยงนะคะ เพื่อลงทุนเพื่อขยับขยายสาขานะคะ หรือเพิ่มทุนในเรื่องของการทำงานออนไลน์อะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นนะ แต่ว่าในเดือนนี้ถึงมันจะมีความเสี่ยงแต่ว่า Justice ขึ้นมา แปดไม้เท้าขึ้นมา The World ขึ้นมา การเงินสามเหรียญขึ้นมานะคะ มีโอกาสที่มีนจะทำได้สำเร็จนะคะ แล้วงานออนไลน์ The World นะคะ มีโอกาสที่ มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะคะ คว้าเงินกลางอากาศได้สำเร็จนะคะ หรือ Justice กับ The World นะคะ แสดงว่าใครที่อาจจะเหมือนกับรอเรื่องของวีซ่าคู่หมั้นนะคะ กรีนการ์ดนะคะ วีซ่าแต่งงานนะ มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ อะไรที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ชาวมีนนะคะ เหมือนบางคนรอจนท้อแล้วนะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะคิวเราสักทีนะ จะได้รับการ เอ่อ ส่งเสริมนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายที่คุ้มครองคุณอยู่ก็ได้นะคะ ในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้นะ หรือเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาสนับสนุน support ชาวมีนนะคะ บางคนมีเกณฑ์ได้ขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือไปเติบโตเป็นผู้จัดการสาขานะคะ เป็นผู้ตรวจสอบหรืออะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แสดงว่าผลงานของชาวมีนตอนนี้มันเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วนะคะ ชาวมีน โอเคเลยนะ การงานการเงินนะ จะกลับมาดีขึ้นดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอดูเกี่ยวกับ สุขภาพของชาวมีนกันบ้างนะคะ มีไพ่เมจิกเชียนค่ะ มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้าค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของ อัศวินดาบนะคะ โอ้พลังงานของชาวมีนในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะอาจารย์ว่าคุณพยายามดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะ ใครที่อาจจะเหมือนกับมีปัญหาอุปสรรคอะไรในเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นเยอะเหมือนเดิมแล้วนะคะ เริ่มรู้ตัวแล้วนะ สร้างสมดุลในการดูแลสุขภาพนะคะ เวลาในการทำงานเวลาในการดูแลสุขภาพ เวลาพักผ่อนนอนหลับมันเริ่มสมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะ กลับมาเข้มแข็งกลับมาแข็งแรงพร้อมลุยงานต่อนะคะชาวมีนนะคะ โอเคเลยนะสุขภาพดีขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของโชคลาภของชาวมีนนะ มี Wheel of Fortune แล้วนะคะ โชคลาภจะเป็นยังไงบ้าง มีไพ่ห้าดาบค่ะ สองไม้เท้าค่ะ มีโชคลาภจากเรื่องงานกันแล้วนะคะ มาลุ้นกันต่อโชคลาภในเรื่องของลอตเตอรี่นะคะ ว้าว The Sun ค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของราชินีถ้วย โอ้ พลังงานชาวมีนนะ แต่ว่าเซนส์ของคุณแรงนะในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ รางวัลที่สองเลย หรือถูกหลายๆใบนะคะ รางวัลที่ห้าก็ได้ เพราะว่า The Sun การประสบความสำเร็จเข้ามาแล้ว หรือบางคนอาจจะถูกเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยก็ได้นะคะ แล้วก็โด่งดังจากการถูกลอตเตอรี่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะคะ ถูกกี่ใบนะ ถูกสองใบ ถูกห้าใบนะคะ อืม พลังงานแบบชาวมีนนะคะ โชคลาภน่าจะมาปังนะ The Sun ก็มานะคะ ในพื้นดวงก็มีไพ่ของ เอ่อ Wheel of Fortune ด้วย อ๋อ ทีนี้ดูเรื่องความรักอาจารย์ต้องเปลี่ยนไพ่นะลืมนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องความรักของคนโสดชาวมีนก่อนนะคะ ใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ จะได้ไม่งง ดูความรักคนโสดก่อนนะ คนโสดชาวมีนนะคะ มีไพ่ของราชาเหรียญค่ะ พลังงานของชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันขึ้นมานะ เอ่อ มีไพ่ แปดเหรียญค่ะ แปดดาบค่ะ Judgment นะคะ เป็นไพ่ของเจ็ดเหรียญ เก้าดาบ แล้วก็ราชินีถ้วยนะคะ พลังงานชาวมีนหรือเปล่านะ หรือชาวธาตุน้ำด้วยกันนะคะ แล้วก็พลังงานของสี่ไม้เท้า โอ้โห มีนะคะ คนที่โสดอาจารย์ว่าคุณตอนนี้เหมือนพยายามโฟกัสเรื่องการงานการเงินเรื่องความก้าวหน้าในชีวิตมากกว่านะคะ เหมือนกับคุณ ใจเสียนะ มันถอดใจนะ แปดดาบ คุณไม่รู้ว่าถ้าเกิดจะมีความรักครั้งใหม่เนี่ย มันจะดีหรือไม่ดียังไงนะคะ หรือมันยังเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าอยู่หรือเปล่านะคะ แต่เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ อาจจะไม่เห็นใจในความกังวลของคุณนะ เหมือนกับกำลังประทานโอกาสดีๆอะไรบางอย่างมาให้กับคนโสดชาวมีนนะ หรืออยู่ดีพาคุณให้มาเจอกับคนที่เป็นเนื้อคู่นะคะ เนื้อคู่ก็มานะ คนโสดนะคะ ดูสิ เหมาะสมกลมกลมกลืนกันมากเลยนะคะ เป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติหรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะได้เจอแบบฟุกๆ ได้เจอแบบปาฏิหาริย์นะ หรือไปมูมาแล้วได้ตรงตามแบบนั้นนะคะ ชาวมีน <laughs> พลังงานขึ้นมาดีมาก เอ่อ พลังงานของเจ็ดเหรียญนะคะ แต่คุณอาจจะ เหมือนกับค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือเปล่านะ เพราะว่าเหมือนกับมีนเนี่ยเก้าดาบยังคิดมากยังกังวลนะคะ เป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูสิ เป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนแต่ก็จะต้องยอมตากฝนแล้วนะ ในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอคนที่ดูอบอุ่น ดูเป็นผู้ใหญ่นะ มีพลังงานของความเป็นพ่อแม่ที่อบอุ่นนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ดูเหมือนกับเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคุณมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณไม่เจอคนแบบนี้นะคะ แล้วคุณได้มาเจอเขาเนี่ย มันเหมือนกับ ได้เจอใครสักคนหนึ่งที่อบอุ่น แล้วก็เข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคุณจริงๆนะคะ เหมือนพบแล้วนะคะ เนื้อคู่คู่แท้ของคุณนะคะ อืม สี่ไม้เท้านะ อาจจะถึงเวลาจริงๆนะคะ สี่ไม้เท้าเดือนสี่เมษายนก็ได้นะคะ สี่ไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ สำหรับการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวของการเปิดใจนะคะ หรือบางคนอาจจะเหมือนกับ ลองคบหาดูใจแล้วค่อยให้สถานะแฟนสถานะคนรักก็ได้นะคะ เพราะว่าเจ็ดเหรียญอาจจะยังต้องการใช้เวลาอยู่นะ แต่คนนี้เหมือนกับถูกใจมากๆเลยก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ โอเคเลยนะคะ พลังงานความรักคนโสดขึ้นมาดีนะ เดี๋ยวขอดูพลังงานความรักของคนที่มีคู่ในเดือนเมษายนนี้บ้างค่ะ มีพลังงานของ ไพ่ราชินีขึ้นมานะคะ Goddess โอ้ คุณได้ราชากับราชินีคู่กันเลยนะคะ เป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีเมษก็ได้ค่ะ สองดาบค่ะ พลังงานของสองเหรียญนะคะ โอ้มีไพ่ Tower ค่ะ แล้วก็สามถ้วยค่ะ เป็นไพ่ของสิบเหรียญนะคะ แล้วก็สิบดาบ โอ้โห พลังงานทำไมสับสนมากนะ ความรักของคนที่มีคู่มีความพลิกผันนะ พลิกไปพลิกมานะคะ เหมือนคุณกับเขาอะน่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากนะคะ เก่งกับเก่งด้วยกันทั้งคู่นะคะ พลังงานของราชาราชินีอาจจะเป็นคู่ที่ คบกันมานานแล้ว มั่นหมายกันมานานแล้ว หรือแต่งงานกันมานานแล้วก็ได้นะคะ เพียงแต่ตอนนี้มันมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ สองดาบนะคะ มันมีทางเลือกสองทางนะคะหรือมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณสองเหรียญน่ะไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างเข้ามานะ The Tower นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูให้นะ โอ้ยอาจารย์ขอโทษนะไม่ได้แกล้งนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้จริงๆต้องอ่านตามไพ่นะ ขอดูซิว่า Tower หมายถึงอะไรได้บ้าง มีไพ่ของเด็กถือเหรียญนะคะ อาจเป็นเรื่องเงินนะคะ หรือเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าที่เข้ามาก็ได้นะคะ แล้วพัวพันเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ได้ มีไพ่ The Moon ด้วย ความไม่เข้าใจกันนะคะ ความเงียบเหงา ความรู้สึกเหมือนกับ มันเบื่อ มันเซ็ง มันไม่อยากไปต่อกับความรักครั้งนี้แล้วนะคะ มันดูไม่มีความหวังแล้วก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้ มีไพ่สิบถ้วย โอ้ หรือบางคู่อาจจะเหมือนกับมีภาระอะไรที่หนักอึ้งร่วมกันในเรื่องราวของครอบครัวหรือเปล่านะคะ แต่เหมือนกับ อยู่ด้วยกันแล้วมันยิ่งมีแต่เรื่องเศร้าเสียใจ มีแต่เรื่องที่ผิดหวังนะคะ หรือมันดูเป็นชีวิตความรักชีวิตครอบครัวที่มัน The Moon มัน toxic มากๆ มันเศร้ามากๆนะคะ อืม ยังไงดีนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อนะคะ สามถ้วยเหมือนคุณสองคนเนี่ยพยายามที่จะกลมเกลียวกันนะ reunion พยายามที่จะเหมือนกับไปด้วยกันนะคะ หรือมันมีการสร้างภาพอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ สามถ้วยสิบเหรียญหรือกลับไปเยี่ยมครอบครัวเยี่ยมบ้านทำตัวเหมือนทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ว่าจริงๆสิบดาบคือแยกกันอยู่แล้ว คือมันไม่เหมือนเดิมแล้วหรือเปล่านะ ทำไมมันจบด้วยสิบดาบนะ สิบดาบคือการจบความสัมพันธ์หรือยุติความสัมพันธ์ หรือเป็นลักษณะของยุติความสัมพันธ์ในเรื่องของ การเป็นสามีภรรยาการเป็นแฟนกันในเชิงพฤตินัยก็ได้นะคะ แต่ยังไม่ได้หย่านะ ยังเหมือนกับมีการสร้างภาพอยู่นะคะว่าเออยังดีกันอยู่นะ ยังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้ขึ้นมา เออเดี๋ยวขอดูบทสรุปให้กับความรักของคนที่ มีคู่นะคะชาวมีน โอ้ยตายละ <laughs> ขออภัยจริงๆนะเนี่ย อยากให้โรแมนติกแต่มันไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ มีไพ่ห้าถ้วยค่ะ มันเศร้าแต่มันต้องลุกขึ้นสู้นะ ดูสิพลังงานเนี้ย อืม เดี๋ยวขอดูซิจะยังไง เด็กถือดาบค่ะ เอ่อ ราชินีดาบค่ะ มีพลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเข้ามาด้วยค่ะ แล้วก็มี โอ้ สามดาบด้วย สามไม้เท้าค่ะ เก้าเหรียญนะคะ บางคนบางคู่มีปัญหากันเรื่องเงินด้วยนะคะ สิบไม้เท้า โอ้โห หมายเลขสิบนี่คุณได้หมดเลยใช่ไหม สิบเหรียญ สิบถ้วย สิบดาบ สิบไม้เท้า โอ้ แต่จบด้วยเดอะฟูลนะคะ โอ้ ความรักของคนมีคู่อาจารย์ว่ามันเป็นพลังงานของคนที่เจอเรื่องราวความรักมาแบบเจ็บปวดมากๆนะ มัน toxic มากๆ มันไปต่อไม่ไหวนะคะ คุณน่าจะพยายามยื้อไว้แล้วจริงๆ แต่ว่ามันยื้อไม่ไหวนะคะ สามดาบมันอาจจะเหมือนกับมีใครเข้ามาวุ่นวายในความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของชู้สาวมีมือที่สามเข้ามาก็อาจจะเหมือนกับเป็นพ่อแม่เขาครอบครัวเขาหรือครอบครัวเราเข้ามาวุ่นวายในเรื่องราวของความรักจนมันเกิดปัญหาที่มัน toxic ที่มันยืดเยื้อยาวนานนะคะ สามไม้เท้าบางคนจมอยู่กับปัญหานี้มาไม่น้อยกว่าสามปีแล้วนะคะ เอ่อ พลังงานของชาวมีนเองนะคะ คุณรู้สึกไปต่อไม่ไหวจริงๆ สิบไม้เท้านะ สิบเต็มสิบเลยนะคะ ไม่มี สิบเอ็ด ไม้เท้านะคะ เพราะนั้น เก้าเหรียญคือไพ่ของความโสดอ่ะ คุณอยากอยู่แบบโสดๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลาหย่าหรือเปล่านะ หรือว่ามันมีเรื่องของทรัพย์สิน สินสมรสเงินทองอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะทำเพื่อลูกเพื่อคนที่คุณรักนะคะ แยกกันอยู่แต่อาจจะยังไม่ได้หย่าหรือเปล่านะคะ หรือเพื่อชื่อเสียงทางสังคมนะ แต่ว่าคุณรู้สึกดีขึ้นมากๆนะ The Fool จะไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้นะคะ ชีวิตมีอิสระเสรีมากๆกับทางเลือกทางออกตรงนี้ของชาวมีนนะคะ หรือบางคนเป็นลักษณะบล็อกกันนะคะ บล็อกกันหรือลดสถานะกันเป็นเพื่อนกันแล้วก้าวเหรียญกลับมาโสดกลับมาเปิดใจให้กับ คนที่จะเข้ามาใหม่ก็ได้นะ The Fool นะ พลังงานของความอิสระอะไรบางอย่างที่คุณโหยหามานานนะคะ อิสรภาพที่ชาวมีนแบบรอคอยต้องการนะคะ น่าจะตกลงกันได้อะไรบางอย่างกับแฟนของคุณหรือคนรักของคุณก็ได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่ามีปัญหาอย่าปล่อยให้มันคาราคาซัง อย่าปล่อยให้มันยืดเยื้อนะคะ ต้องกล้าจบ ต้องกล้าตัดสินใจ แล้วก็ให้อิสระให้ความสุขกับชีวิตของตัวเองนะคะ ในการที่จะทำสิ่งดีๆให้กับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนชีวิตเป็นอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆที่ The Fool คุณรู้สึกแฮปปี้มีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ เก้าเหรียญแล้วก็ The Fool หรือได้เปย์ตัวเองแล้วนะคะ มีการทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้นก็ได้นะ หรือได้ไปท่องเที่ยวนะคะ หรืออาจจะเจอคนรักใหม่นะคะ เป็นรักทางไกล เป็นคนไกล เป็นคนต่างชาติเข้ามานะคะ ชาวมีนที่มีคู่นะ โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจกลับมาให้กับช่องของอาจารย์ณรีกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อกับสถานะที่สาม คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีไพ่ของเดทขึ้นมาเลย เอา <laughs> ยังไงเนี่ยนะคะ ชาวมีน The World ค่ะ เป็นไพ่หกไม้เท้าค่ะ ห้าดาบค่ะ เป็นไพ่สี่ดาบนะคะ มีไพ่ของ Hermit นะคะ The Part เป็นไพ่หนึ่งดาบค่ะ จบด้วยไพ่หกถ้วยนะคะ โอ้ พลังงานของชาวมีนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เหมือนกับคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากนะคะ กับการรอคอยความรักครั้งนี้ การรอความชัดเจนจากความรักครั้งนี้นะคะ สี่ดาบ คุณกำลังเห็นหนทางใหม่ๆนะ ที่คุณจะเดินออกไป แสงสว่างอะไรบางอย่างที่มันเข้ามานะคะ ทำให้เดทนะคะ คุณอาจจะต้องการจบเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขานะ หรือเป็นความรักทางไกล รักออนไลน์อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ไม่สามารถตกลงกันได้สักทีนึงนะคะ หกไม้เท้าจริงๆเป็นไพ่ดี แต่ว่ามันมาพร้อมกับห้าดาบนะคะ แล้วก็สี่ดาบ นั่นหมายความว่า ยังมีปัญหาอะไรที่ยังต้องรอคอยกันต่อไปอีก แล้วคุณรอไม่ไหวแล้ว คุณจะต้องตัดสินใจด้วยตนเอง ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วนะคะ หนึ่งดาบนะคะ เขาอาจจะอยู่ในความฝัน แต่เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตจริงของเรานะคะ เพราะนั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนความฝันเป็นความมั่นคงความก้าวหน้าของตัวเอง มีบ้าน มีรถนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะ เพราะนั้นคุณรู้สึกว่าคุณเดินออกมาจากความรักตรงนี้นะคะ หรือคุณอยากได้คนที่มีเวลาอยู่ด้วยกันกับคุณเป็นทางเลือกใหม่ๆ เป็นความรักใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นความรักที่มีความแตกต่างเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนาอะไรก็ตามนะคะ อืม อาจจะมีตัวเลือกใหม่ที่เข้ามาจริงๆนะคะ ที่ทำให้มันเป็นข้อเปรียบเทียบตัวเปรียบเทียบที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเดทจบกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตรงนี้นะคะ แล้วไปมีความสัมพันธ์ที่ดี กับคนอื่นนะคะ ที่ดีกว่าที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในเดือนเมษายนนี้นะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ ขอให้เจอพลังงานดีๆความรักดีๆนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ